ขอพลังงานไพ่ดึงตัวตนพลังงานของคุณในช่วงนี้ออกมาสิมาดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้มาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าไปด้วยกันนะคะมาดูพลังงานข้อความที่เราได้ในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณน่ะดูแล้วเหมือนคุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะแต่ทำไมคนธรรมดาอย่างคุณน่ะถึงมีแต่คนอยากที่จะเข้าหานะความที่คุณเป็นคนสดใสร่าเริงพูดสื่อสารกับใครด้วยความแบบจริงใจอ่ะเออไม่เสแสร้งนะคะทุกคนที่เข้าหาคุณน่ะเขารู้สึกสบายใจเขาไม่เกรงเขาไม่กดดันว่าเวลาที่จะเข้าหาคุณน่ะต้องวางตัวยังไงต้องมีท่าทียังไงไม่นะคะมันเป็นพลังงานที่สื่อถึงว่าเขาเหล่านั้นเข้าหาคุณเพราะเขารู้สึกสบายใจโดยที่บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพอเวลาเห็นคุณแล้วทำไมต้องเดินเข้ามาทักทายครั้งเลยมันเหมือนกับเขาได้รับพลังงานหรือว่า energy ดีๆจากคุณไปอ่ะเออความสดใสความร่าเริงความที่แบบคุณเป็นกันเองด้วยแหละนะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่ทำให้คนที่พบเห็นคุณอ่ะอยากที่จะเข้ามาทักทายคุณเนาะดูสินะคะคุณใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคุณเหมือนกับบอกกับตัวเองว่าต่อไปในชีวิตของคุณน่ะขอให้ใช้แบบชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ no สน no care คนอื่นน่ะก่อนหน้านั้นนะคะไม่รู้ว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าความเรียบง่ายของคุณน่ะเวลาคนอื่นเจอคุณหรือบางทีอ่ะขนาดคุณไปวิ่งออกกำลังกายไปทำอะไรที่แบบสวนสาธารณะเนาะยังมีคนแบบอยากที่จะเข้ามาทักทายสวัสดีคุณเลยอ่ะบางทีนะคะพลังงานตัวนี้มันอาจจะสื่อถึงว่าใครบางคนนะคะที่รู้สึกแบบเหนื่อยเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างล่ะโดยที่คุณไม่รู้หรอกแต่บางครั้งแค่คำทักทายคุณอ่ะจากความรู้สึกจริงใจอ่ะมันเป็นพลังงานที่สื่อถึงเขานะบางทีคุณแค่บอกว่าสวัสดีเออนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะเออขอให้เป็นวันที่ดีนะแค่เนี้ยนะคะแต่มันกลับทำให้คนที่ฟังอ่ะรู้สึกได้รับพลังงานอ่ะเออนะคะมันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคำพูดที่จริงใจพลังงานตัวเนี้ยบางทีมันอาจจะทำให้เขาหรือเธอนะคะที่ได้รับฟังคำพูดจากคนเหล่านี้มันมีพลังงานที่ทำให้เขาอ่ะเดินหน้าต่อกับชีวิตของเขาได้เนาะซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะคะคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเอกลักษณ์ของคุณน่ะอืมนะคะเป็นเอกลักษณ์เป็นความมั่นคงที่มันแบบมันเป็นตัวตนของคุณน่ะโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าใครจะได้ดีกว่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะคุณโฟกัสว่าชีวิตของคุณต่อไปเนี้ยคือแบบว่าขอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมีความสุขกับตัวเองไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไง no สน no care ละกับความที่แบบว่าคุณเป็นคนง่ายๆอะไรง่ายๆง่ายๆที่หมายถึงว่าคือไปไหนคือแบบว่าไม่ต้องแบบมีพิธีรีตองอ่ะคือเป็นในลักษณะที่แบบว่าเออทานข้าวร้านข้างทางได้ไม่ต้องแบบเก็บหรือว่า keep look อะไรว่าถึงแม้ว่าบางทีอ่ะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานในตำแหน่งที่มันสูงใช่ไหมคนอื่นเห็นคุณเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยหน้าที่การงานดีอ่ะคุณจะต้องแบบทานอะไรที่แบบว่ามันหรูๆอะไรประมาณเนี้ยใช้ของแบรนด์เนมนะคะนั้นเขาอาจจะมองคุณในลักษณะนั้นแต่ก่อนแต่ตอนนี้มองว่าความเรียบง่ายของคุณคือของแบรนด์เนมไม่ต้องละ เสื้อผ้าก็คือแบบเออให้ใส่ได้ให้ถูกกาลเทศะเออนะคะให้ดูดีแค่นั้นพอไม่ได้มองถึงในเรื่องของแบรนด์เนมและอะไรประมาณนั้นความเป็นอยู่ความกินอะไรต่างๆอาหารการกินอะไรของคุณเนี่ยคือแบบในลักษณะที่แบบคือเรียบง่ายคนอื่นเข้าถึงอ่ะตัวนี้พลังงานไพ่ตัวนี้มันบอกถึงว่าความจริงใจความสดใสความที่มีชีวิตเรียบง่ายตัวนี้มันเหมือนกับว่ากลายมาเป็นตัวตนของคุณนะที่ทุกคนที่เข้ามาหาคุณนะเขาจะไม่ได้มาเข้าหาแค่เพียงครั้งเดียวเออมันกลายเป็นว่าแค่เจอคุณข้างทางแค่เห็นหลังคุณแวบๆหรือรู้ว่าเป็นคุณเขาก็อยากที่จะเข้ามาทักทายคุณนะมันเป็นเสน่ห์ที่เกิดขึ้นในตัวคุณแบบที่แบบว่ามันเหมือนกับเฮ้ยคือมันทำบางทีมันทำให้คุณรู้สึกแบบว้าวไหมเอ๊ะไหมที่แบบว่าคือไม่ต้องพยายามเหมือนแต่ก่อนอะแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนพยายามที่แบบว่าทำตัวให้เก่งทำตัวให้ดูดีทำตัวให้ perfect แต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอืมพอมาตอนนี้คือแบบเออเป็นในแบบของคุณเป็นในแบบในลักษณะที่แบบว่าจริงใจสดใสเออนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเวลาที่พูดคุยกับใครคือสื่อออกไปในลักษณะที่ไม่ได้มีพลังงานในด้านลบอะยิ่งถ้าเกิดคุณบอกเขาว่าขอให้เป็นวันที่ดีนะก็คือคุณพูดด้วยแบบลักษณะที่แบบท่าทางสดใสยิ้มแย้มพลังงานจากคุณตัวเนี้ยมันก็เลยส่งให้คนที่ได้รับข้อความจากคุณน่ะเขามีพลังงานไปด้วยมันอาจจะเป็นวันหนึ่งที่แบบเขาคนนั้นเป็นวันที่แย่ของเขาแต่พอเขาได้รับข้อความจากคุณน่ะคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เขามีพลังงานในการที่แบบเดินหน้าต่อสู้กับชีวิตเขาไปต่อก็เป็นได้อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะบอกได้เลยว่ามันดูจะธรรมดานะดูธรรมดาเรียบง่ายนะคะไม่ใช่แบบชีวิตที่แบบหรูหรา perfect สมบูรณ์อะไรแต่ความเรียบง่ายจริงใจสดใสเนี่ยเวลาที่คนอื่นๆเข้ามาหาคุณนะเขาก็เลยรู้สึกสบายใจอืมอยากที่จะเข้ามาทักทายอยากที่จะเข้ามารับพลังงานดีๆจากคุณนะคะอันนี้คือพลังงานของคุณในตอนนี้เนาะทีนี้มาดูซินะคะเรื่องราวแต่ก่อนมันเป็นยังไงที่มันเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ
ขอดูพลังงานของคุณในอดีตสินะคะ ในอดีตมองว่าคุณเป็นคนที่พยายามทำอะไรบางอย่างเนาะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งบางอย่าง แต่การที่คุณทำในลักษณะนั้นเหมือนมันไม่ใช่ตัวตนของคุณ มันเป็นในลักษณะที่คุณพยายามทำเพื่อที่จะได้ไม่ถูกคำตำหนิ ไม่ถูกคำกล่าวที่มันรุนแรงต่อความรู้สึกของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าดูจากพลังงานไพ่คือคุณพยายามมากเลย ในการที่จะทำอะไรบางอย่างแหละนะคะ ให้ถูกใจใครสักคนหนึ่งซึ่งนะคะ คุณมองว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ตามที่เขาต้องการ หรือทำไม่ได้ตามที่เขาคาดหวัง สิ่งที่คุณได้รับกลับมาตลอด คือเป็นคำพูดที่มันรุนแรงเป็นคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคุณ อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนาะซึ่งมาถึงนะจุดจุดหนึ่งอ่ะมันมีพลังงานที่คุณรู้สึกว่าในวันวันหนึ่งที่คุณเหนื่อยคุณท้อคุณเหนื่อยล้าแล้วนะคะในวันนี้คุณรู้สึกว่ามีเพียงคุณที่เป็นคนให้กำลังใจตัวเอง มีเพียงคุณที่เป็นคนที่อยู่กับตัวคุณเองในตอนนี้ คนที่คุณเคยพยายามทำเพื่อเขาไม่อยู่เคียงข้างคุณในเวลานี้อะไรประมาณนั้นพลังงานตัวนี้มันสื่อถึงว่าพอมาถึงณจุดจุดหนึ่งอ่ะมันทำให้คุณได้ทบทวนสิ่งที่คุณได้ตั้งใจทำมาทั้งหมดในอดีต ซึ่งคุณพบว่าความพยายามที่คุณเคยทำเพื่อคนคนหนึ่งหรือว่าเพื่อคนกลุ่มหนึ่งแหละเนาะเพื่อที่จะให้เขาได้มีคำพูดดีๆหรือว่าได้เห็นคุณค่าของคุณแต่กลับพบว่าสิ่งที่คุณได้รับอะมันเป็นคำพูดที่บั่นทอนความรู้สึกของคุณนะนะคะจนมาถึงวันที่คุณได้อยู่กับตัวเองวันที่คุณอาจจะเหนื่อยล้าเจ็บป่วยไม่สบายนะคะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณพบว่าคุณก็ยังอยู่ด้วยตัวของคุณเองคุณก็ยังดูแลตัวคุณเองเขาเหล่านั้นแทบจะไม่ได้มาอยู่เคียงข้างหรือให้กำลังใจใดๆกับคุณเลยอันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนาะอืมนะคะมันเหมือนเป็นพลังงานที่คุณบอกว่าคุณควรที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆทำสิดูสินะคะควรที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆที่มันให้ความสุขกับชีวิตคุณดีกว่าไหมมันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็คือการที่คุณเดินหันหลังให้กับคนเหล่านี้หรือว่าความรู้สึกเหล่านี้หรือเรื่องราวในอดีตที่มันบั่นทอนความรู้สึกของคุณที่มันทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะเนี้ยนะคะที่มันเป็นพันธนาการทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนกำลังใจบั่นทอนพลังงานบั่นทอนความมั่นใจของคุณคุณเดินหันหลังให้กับพวกเขาแล้วนะคะมันเป็นพลังงานที่คุณบอกกับตัวเองว่าไปเริ่มต้นหาสิ่งใหม่ๆที่มาเติมความสดใสหรือว่ามาเติมความสุขความไฉไลหรืออะไรใหม่ๆให้กับชีวิตคุณซึ่งสุดท้ายมองว่าคุณค้นพบนะเพราะมีพลังงานของ The Sun คุณได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนับจากวันที่คุณได้หยุดคิดแล้วก็ทบทวนกับตัวเองแล้วว่าสิ่งที่พยายามทำมาทั้งหมดมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการเลยเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยเพราะเขาไม่เคยให้คำพูดดีๆที่เป็นกำลังใจกับคุณนะถ้ามองดูจากพลังงานไพ่มันก็เลยเป็นพลังงานที่คุณอยากที่จะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณคุณเดินหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนี้ไปแล้วนะนะคะทีนี้มาดูพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเนาะถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าดูแล้วอ่ะเหมือนเขามีความสุขกับตัวเขาเองนะถ้าดูนะคะมันเป็นพลังงานที่คือเขาไม่ค่อยให้ความใส่ใจให้ความสนใจในสิ่งที่คุณทำให้เขาเลยด้วยซ้ำไปเพราะอะไรเพราะดูแล้วอ่ะตัวเขาเป็นคนที่มองตัวเองมากเป็นคนเก่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเห็นหรือแม้แต่การตัดสินใจต่างๆถ้าสื่อได้จากพลังงานไพ่ในส่วนของเขาอ่ะมันสื่อได้เลยนะคะว่าเขาเองแทบจะไม่ฟังความคิดเห็นของคุณเลยจนในวันที่คุณเดินจากไปอ่ะนะคะมันเหมือนกับใจเขาก็ใจหายนะใจเขาลอยออกไปนะคะมันสื่อถึงว่าเขาสัมผัสได้ว่าบางอย่างในความรู้สึกของเขาอ่ะมันได้หายไปสิ่งที่เคยได้รับจากคุณในตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วอันนี้คือพลังงานที่เขาสัมผัสได้เมื่อคุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์หรือไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณต้องการอีกต่อไปนะคะทีนี้มาดูซิว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในอดีตคุณกับเขามันเป็นยังไงขอพลังงานไพ่ดูซินะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นการปรับอยู่ฝ่ายเดียวส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันจะเป็นพลังงานในความรู้สึกที่แบบเขาไม่ค่อยเชื่อใจหรอเขาเป็นคนที่ขี้ระแวงหรอคือมันเป็นพลังงานที่
บางครั้งอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าทำเต็มที่แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับไม่ได้ไว้วางใจหรือว่าเชื่อใจในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งทำนะคะ ซึ่งมองว่าพลังงานความไม่เชื่อใจ พลังงานความไม่ไว้ใจ พลังงานความระแวงอะไรต่างๆ ที่ไม่เชื่อมั่นในคู่รักน่าจะเป็นพลังงานของเขา เพราะฉะนั้นพลังงานการแบกรับสิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นคุณ ทั้งๆที่ก็พยายามปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นน่ะสุดท้ายมันก็เลยเป็นการตัดสินใจของคุณ ที่คุณเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะ ถ้ามองแล้วนะคะ มาดูซิว่าพอหลังจากที่คุณเดินออกมาเนาะสิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณนะมันคืออะไรนะคะ อืมเขาเห็นคุณมีความสุขมากขึ้นนะเนี่ยนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนที่คิดมากเหมือนแต่ก่อนนะเออนะคะเขาเห็นคุณสดใสเขาเห็นชีวิตคุณมั่นคงขึ้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เขาเห็นหลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนี้ ลองดูซิถ้าเกิดเขาเห็นคุณในสภาวะเนี้ยนะคะ คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นดูสินะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่าคุณมีเพื่อนอ่ะคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำคุณไม่ได้แบบว่าแคร์ความรู้สึกแล้วว่า คุณจะต้องทำให้ถูกใจใครสักคนหนึ่งที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเพราะเขาไม่เคยแคร์ไงเพราะเขาไม่เคยที่จะพูดในการที่จะรักษาน้ำใจของคุณ หรือพูดในลักษณะที่อยากจะรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์ในวันที่คุณเดินออกมาจากชีวิตเขาเขารู้สึกเหมือนกันนะว่าบางอย่างในชีวิตของเขาได้หายไปนะคะ แต่สิ่งที่เขาเห็นได้หลังจากที่คุณเดินออกมาจากเขาก็คือนี่แหละความสุขที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณ ความที่คุณไม่ต้องเป็นคนเครียด ความที่คุณไม่ต้องเป็นคนคิดมากอะมีความสุขมีชีวิตเรียบง่ายถ้าดูแล้วนะคะ สนุกกับชีวิต สนุกกับสิ่งที่ทำสนุกกับเพื่อน สนุกกับกิจกรรม จากคนที่เคยเครียด คนที่เคยแบบไม่มีรอยยิ้มเนี่ยถ้าดูพลังงานไพ่ในทุกๆวันเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบสดใสนะคะ ดูสินะคะ มีความที่แบบเหมือนทำอะไรก็มีความสุขอะถ้าดูจากพลังงานไพ่นะคะเขาเห็นในลักษณะนี้เขาจะ action ยังไงนะนะคะ อืมนะคะเขามองว่าเขาควรที่จะได้รับความสุขจากคุณสิเขาหวงนะคะ เหมือนพลังงานของเขาคือเขาอยากได้คุณกลับคืน ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไป เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากจะหาวิธีที่จะทักทายหรือเข้ามาในความเป็นอยู่ของคุณอีกครั้งหนึ่งมันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าเขาหวงนะ ที่เห็นคุณไปมีความสุขกับคนอื่น ที่เห็นคุณสดใสร่าเริง หรือ enjoy หรือมีความสุขในการทำกิจกรรมอื่น ๆ กับคนอื่นที่ไม่ใช่เขา มันมีพลังงานความหึงหวง มันมีพลังงานของการอยากครอบครอง สิ่งที่เขาเริ่มอยากจะ action ก็คือการวนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือพลังงานของเขาคนนั้นที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูต่อสิ ถ้าเกิดว่าเขามาง้อคุณ แล้วเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะเป็นยังไงนะ มาดูสินะคะ อ๋อ ราชา ราชินีดา มองว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะ หรืออาจจะเป็นคุณด้วยก็เป็นได้ ถ้าไม่ปรับจูนกันและกันอ่ะ ความสัมพันธ์มันจะจบลงในลักษณะเดิมนะคะ ซึ่งมันอาจจะสื่อถึงว่าก่อนหน้านั้นคุณเป็นฝ่ายลดคุณค่าของตัวคุณเองใช่ไหม คุณเป็นฝ่ายที่พยายามเปลี่ยน แต่เขาไม่เห็นคุณค่า เพราะถ้าเขากลับมาง้อคุณครั้งเนี้ย ถ้ากลับหวนเข้ามา return กันอีกครั้งหนึ่งอะพลังงานราชาดาบนะ ถ้าเขายังความเป็นอีโก้ ยังคงความเป็นตัวเขาอยู่โดยที่ไม่ปรับมองได้เลยว่ามันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์อ่ะมันจะไปต่อได้ยากนะคะเพราะพลังงานสี่ถ้วยขึ้นมาขณะเดียวกันนะคะตัวคุณอ่ะเป็นคนที่มีคุณค่าคุณต้องปรับในลักษณะที่คุณโอเคไม่ได้สื่อถึงว่าปรับเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเพราะตอนนี้คุณอัพตัวคุณเองมาเป็นพลังงานที่มีความสุขแล้วอะเนาะถ้าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้กลับเข้ามาคุณต้องดูว่าเขาปรับเปลี่ยนไหมถ้าเขาไม่ปรับเปลี่ยนนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์ที่แบบจบลงเหมือนเดิมก็คือมีการต่างคนต่างแยกย้ายเหมือนเดิมอันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณไม่ return ล่ะนะคะดูซิว่าถ้าคุณไม่ return เขาเนาะคุณจะมีโอกาสความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะถ้าคุณไม่ return นะคุณมีโอกาสนะคะที่เหมือนแบบจะเป็นการเดินทางหรือทำอะไรต่างๆนะคะเพราะมันมี The World ขึ้นมาเนาะสื่อถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นเนี่ยเห็นไหมเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายเขาคนนั้นเข้ามาหาคุณในลักษณะที่เขาเห็นความเป็นตัวของคุณแล้วอะเออนะคะไม่เหมือนกับในอดีตที่คุณพยายามที่จะปรับตัวเองนะคะเนี่ยปรับตัวเองจนรู้สึกเครียดจนรู้สึกไม่มีความสุขทำแค่ไหนแต่สุดท้ายพอเวลาเจ็บป่วยพอเวลาเหนื่อยล้ากำลังใจจากเขาคนนั้นแทบจะไม่มีให้คุณเลยอันนี้คือสิ่งที่คุณเคยได้รับในอดีตนะพอคุณเปลี่ยนใจเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิตเดินออกจากความสัมพันธ์หาสิ่งใหม่ๆทำคุณถึงได้พบว่าสิ่งนี้แหละมันคือสิ่งที่ชีวิตคุณต้องการความสดใสความ happy ความที่ได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำพอเขาเห็นพลังงานความสดใสความมีความสุขของคุณกับคนอื่นเขาก็เลยมีความแบบหึงหวงอยากจะได้คุณคืนเขาก็เลยมีความมุ่งมั่นที่อยากจะมาง้อคุณนี่ถามว่าถ้าเกิดเขามาง้อคุณคุณกับเขา return ใช่ไหมถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนะบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณไม่ return คุณมีโอกาสที่จะพบรักอีกไหมพลังงานไพ่ขึ้นมามีโอกาสนะคะมันเป็นความรักที่ในลักษณะที่แบบแตกต่างนะมันสื่อในลักษณะประมาณว่าถ้าเมื่อก่อนเนาะคุณกับคนรักคนเก่าของคุณน่ะอาจจะเป็นในสไตล์ในลักษณะที่แบบมีอะไรคล้ายๆกันอย่างเช่นทำงานที่เดียวกันทำงานใน field เดียวกันทำกิจกรรมอะไรสไตล์เดียวกันอะไรประมาณนั้นแต่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เขาชอบในความเป็นตัวของคุณเองนะคะเขายอมรับความเป็นจริงในตัวของคุณเองเพราะว่าพลังงานของคุณในตอนนี้คือคุณมีความมั่นใจมากขึ้นคุณรู้สึกว่าความสุขที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันมันเป็นความสุขที่แท้จริงที่ที่ชีวิตคุณต้องการโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งโดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากโดยที่ไม่ต้องพยายามแต่มันเป็นความเรียบง่ายที่คุณรู้สึกว่าทำอะไรแล้วคือแบบว่าทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมีความ happy อะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือพลังงานที่มันขึ้นเนาะทีนี้มาดูซินะคะว่าถ้าจะขอคำแนะนำจากไพ่เนาะไพ่จะบอกอะไรคุณดีหนึ่งไม้เท้า Judgment เจ็ดไม้เท้านะคะพลังงานที่ไพ่บอกนะคะการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ให้ถือเอาความรู้สึกของคุณเป็นหลักเอาแรงปรารถนาของตัวคุณเองนะคะถ้าคุณอยากจะหวนกลับคืนกับคนเก่าที่คุณอาจจะรอเขามาง้อ
หรือว่าขอคืนดีนะคะ สิ่งที่คุณต้องตั้งมั่นก็คือความมีคุณค่าในตัวคุณไม่ลดคุณค่าตัวคุณเหมือนแต่ก่อนนะคะ ให้มันเป็นตัวตนของคุณ ให้มันเป็นพลังงานความสุขของคุณ ให้เขาปรับเข้าหาคุณบ้าง ไม่ใช่คุณเป็นฝ่ายปรับฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมานะคะ อันนี้คือพลังงานไพ่ที่สื่อเนาะ ซึ่งเชื่อว่าสุดท้ายถ้าคุณเลือกตามความต้องการของคุณนะคะ จักรวาลน่ะจะส่งสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณน่ะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะอย่างที่ไพ่บอกนะคะ เจ็ดไม้เท้ามันสื่อถึงว่าให้ปกป้องตัวเองนะคะ ปกป้องความรู้สึกของคุณ ให้เลือกสิ่งที่มันดีที่สุดของคุณในตอนเนี้ย เพราะชีวิตของคุณน่ะมันได้ผ่านจุดที่มันแย่มาแล้วไงนะคะ ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ถ้ากับคนเก่านั่นสื่อถึงว่าเขาต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะนะคะ แต่ถ้ากับคนใหม่นะคะ เป็นพลังงานเนาะ มันเป็นพลังงานที่แบบมีทั้งพลังงานคนเก่าพลังงานคนใหม่แหละนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ คนใหม่ก็มีโอกาสนะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่แบบเขาชอบในความเป็นตัวของคุณเองอะสำหรับคนเก่าเองอะถ้าจะให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อ คือเขาต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเขาเอง มันก็จะจบลงในลักษณะเดิมนะคะ อันนี้คือพลังงานไพ่ในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ โดยรวมนะคะ พลังงานที่ไพ่ให้กับเราเนาะ เหมือนไพ่บอกกับคุณว่านะคะ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้มันดูดีหรือในสิ่งที่แบบคุณไม่ต้องการจะเป็นในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวคุณเพียงเพราะว่าอยากจะให้ใครอีกคนพอใจ หรือว่าอยากจะให้เขารัก เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะเป็นคนที่เหนื่อยนะคะ แต่จงรักษาความเรียบง่าย ความธรรมดา ความสดใสในตัวคุณไว้ คุณอยากทำอะไรลุยเลยค่ะทำเลยค่ะ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันเติมเต็มความสดใส เติมเต็มพลังใจต่างๆ ให้กับตัวคุณให้ลงมือทำสำหรับในเรื่องของมุมมองความรักเนาะความที่คุณเป็นคนสดใส พลังงานความสุขพลังงานความสดชื่นตัวเนี้ยมันจะเป็นแรงดึงดูดให้ใครต่อใครเข้าหาคุณ เพราะว่าเขาจะได้รับพลังงานความสดใสความที่อยากจะรู้จักคุณตรงเนี้ยนะคะ จากคุณเช่นกันเขาคงไม่มีใครต้องการพลังงานที่แบบเครียดกดดันต่างๆ ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ดูแล้วคืออารมณ์ดีนะคะ สดใสร่าเริงมีความเป็นตัวของคุณเองเนี่ยแหละนะคะ มันจะเป็นพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ รวมไปถึงถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะแม้แต่อดีตคนรักของคุณนะยังต้องการที่จะกลับมางอคุณยังต้องการที่จะครอบครองคุณอยู่เลยเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอม return ไปหาเขาไหมถ้าคุณให้โอกาสนะคะนั่นสื่อถึงว่าคุณต้องรักษาความมีคุณค่าของตัวคุณเองไว้นะให้เขาเป็นฝ่ายปรับเปลี่ยนบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณเปลี่ยนมาตลอดนะคะแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขายังคงเดิมนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็จะมีโอกาสจบในลักษณะเดิมถ้ามองถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะถามว่ามีโอกาสไหมมันมีโอกาสเข้ามานะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคุณกับเขาอาจจะต่างขั้วกันแต่เขายอมรับในความเป็นตัวคุณนะนะคะอันนี้คือพลังงานคนใหม่ที่จะเข้ามาคำแนะนำของไพ่นะคะไพ่ยังบอกคุณว่าให้คุณเลือกที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวคุณเองนะให้รักษาความมีคุณค่าของตัวเองไว้นะคะเนี่ยนะคะการเริ่มต้นใหม่ ให้นึกที่ความสุขของตัวคุณเอง อะไรคือตัวตนของคุณ อะไรคือพลังงานที่มันอยู่ในตัวตนของคุณ ไม่ต้องเปลี่ยน คุณอาจจะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่ามีความสุข มีความเรียบง่าย สนุกกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันก็คือให้เก็บรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้ เพราะมันเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่จะทำให้หลายต่อหลายคนอยากที่จะเข้ามาหา อยากที่จะเข้ามาทำความรู้นะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่สื่อถึงคุณเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบายค่ะ